จุดชมวิวกว๊านพะเยา วันนี้มาถึงที่ ถ้ามาจังหวัดพะเยาไม่ถึงจุดชมวิว เราคงมาไม่ถึง
ก็มาไม่ถึง เดี๋ยวมันจะออกข่าวเลย จะออกข่าว
ไปแล้ว น้องเข้ามา
เข้าไปก่อน
รถตกอยู่นะ เราต้องเอากล้องส่องทางไกลมาดู จะเห็นทิวทัศน์ที่กว๊านพะเยา แต่ช่วงนี้บรรยากาศมันไม่เปิด
โอ้
กำลังปรับปรุงสถานที่ รถขึ้นมาได้ ถ่ายลงให้ดู มองหน้าหน่อย <laughs> นานไหมจะเสร็จอ่ะ อ๋อ ดีมา จังหวัดพะเยาเลยมาแวะชม
แฟนครับ แฟน
ครับพี่ ก่อนรถขึ้นมาได้หมดทั้งหมดเลย ออกหน่อย ออกหน่อย รูปหล่อ เคยมาไหม ยังเลย ไม่เคย วันนี้ได้มาถึงจุดชมวิว เห็นน้ำกว๊านไหม